คลิปนี้นะครับผมจะมาส่งอัปเดตคร่าวๆนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะครับ อัปเดตแรกนะครับเป็น skin คุกกี้นะครับ เพิ่ม skin คุกกี้ครับ สี่สิบเจ็ด ชนิดนะครับ หลังจากเคลียร์นะครับ stage สองขีดสิบสาม นะครับที่สำรวจโลกนะครับ ปกตินะเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี quest ที่นำไปสู่การใช้ skin เกิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆ อัปเดตต่อไปนะครับเป็นการเพิ่มความสำคัญของคุกกี้นะครับ เมื่อรวบรวม skin ครับของคุกกี้ที่กำหนดนะครับ จะได้รับความสำคัญนะครับของ skin คุกกี้นะครับทั้งหมด ห้า ชนิดนะครับ เมื่อได้รับ skin นะครับที่จำเป็นนะครับแต่ละสำคัญของคุกกี้นะครับจะได้รับ buff นะครับพิเศษนะครับเพิ่มเติมจากจำนวนของคุกกี้ที่มีอยู่ด้วยนะ อัปเดตต่อไปนะครับเป็นเพิ่มสมบัติใหม่นะครับ เพิ่มสมบัติใหม่นะครับเป็นสมบัติ epic นะครับความสามารถนะครับจะเพิ่มโจมตีนะครับของสิ่งที่เพื่อนในทีมนะครับเรียกออกมานะ แล้วก็ช่วยเพิ่มนะครับเวลาต่อเนื่องเลยนะของสิ่งของที่เรียกออกมานะ คล้ายๆกับ อืมน่าจะ combo กับตัวใหม่นะจากที่ผมคาดเดานะ หรือว่าจะเป็นลูกน้องของซาเอมนะ เหมือนว่าจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ยื้อเวลานะครับการหายของลูกน้องได้นะ อัปเดตต่อไปครับเข้ากับธีมวันฮอลโลวีนนะ จะเพิ่มคุกกี้นะครับรสพายฟักทองนะระดับ epic นะครับคุกกี้รสพายฟักทองนะครับเป็นคุกกี้สายเวทมนต์นะครับที่มี skill นะครับปุ่มปุ๋ยช่วยด้วยนะคำบรรยาย skill นะครับปุ่มปุ๋ยเพื่อนของคุกกี้รสพายฟักทองนะครับจะขยายขนาดขึ้นนะครับและสร้างความเสียหายครับในบริเวณรอบๆนะครับ นี่ครับ skill ของน้องพายฟักทองนะครับ
안 들어 줄 거야?
โจมตีธรรมดานะครับ แล้วก็จะเรียกปุ่มปุ๋ยนะครับมาโจมตีนะครับศัตรูนะ
옷이 망가 지잖 아. 피피도 화났대.
ส่วนอัปเดตเพิ่มเติมมันก็ปรับปรุงพอสมควรนะครับ ปรับปรุงหมู่เกาะนะครับ การรอคิวนะ ปรับปรุง Snow King นะ แล้วก็เพิ่มเกรดสถานะนะ ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มจำนวนดาวลูกกวาดแห่งประสบการณ์นะครับ อ่ะ เป็นไงบ้างครับสำหรับการอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะ มีการเปลี่ยนแปลงมาเยอะเลยนะครับเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
널 내 집에 초대할게. 와줄 거지? 피피, 더 멋진 옷을 부탁하러 가자.
네네, 접수되었습니다.
세상에, 너무 멋져!
빛의 가호!
쿠키들과 다 함께 어울릴 수 있는 무도회는 정말 최고야. 내 부탁 안 들어줄 거야? 옷이 망가지잖아. 피피도 화났대. 예쁜 옷을 많이, 아주 많이 갖고 싶어. Cookie Run Kingdom. 너도 나와 함께 해줄래? 영원히.